สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผมสิได้เอาเรื่องราวความฝันนะครับของยายกูดนะครับเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับผม สำหรับนะครับมื้อนี้นะครับก็ได้นะครับเรื่องราวความฝันของคุณยายนะครับ ที่ว่าเพิ่นได้เล่าสู่ช่างนุมานะครับผมช่างนุก็สิได้เอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผมในมื้อนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับและก่อนที่จะไปรับชมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมกับบรรยากาศดีๆนะครับผมช่วง เช้าๆแน่นะครับถือว่าเช้าแน่กับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับมื้อวานนี่ก็ฝนตกมื้อนี้ก็ฟ้าก็เปิดนะครับบรรยากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผมเป็นจังไดแน่ครับท่านผู้ชมทุกท่านทางบ้านบรรยากาศดีคือบ้านช่างนุบอนะครับผมหรือว่ายังมีฝนอยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับ ในคลิปนี้นะครับผมใต้ข้างล่างคลิปนี้ว่าบรรยากาศนะครับแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดเป็นจังใดกันแน่นะครับผมฝนฟ้าดีบอหรือว่าบางหม่องอาจจะบ่มีฝนแต่บางหม่องอาจจะ มีฝนนะครับเนาะสำหรับมื้อวานนี่ก็ ถือว่าฝนตกนี่ถือว่าตกหนักนะครับผมแต่สำหรับมื้อนี้ก็คือ บรรยากาศดีคือสิบ่มีฟ้าบ่มีฝนนะครับผม สำหรับนะครับผมช่างนุนะครับก็ได้เข้าไปหาคุณยายนะครับก็ได้ไปสอบถามเรื่องราวความฝันของคุณยายนะครับคุณยายก็ได้เล่าสู่ฟังนะครับผมก็เลยนะครับสิเอามาฝากท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะครับผม สำหรับนะครับผมความฝันนะครับของคุณยาย คุณยายว่านะครับผมก็ว่าได้ฝันนะครับว่าได้ขับรถไปนะครับผมขับรถหรือว่าได้เดินทางขับรถไปก็คือว่าสิไปกองสลากคุณยายว่าสิไปกองสลาก แล้วก็นะครับไปเบิ่งนะครับว่าเลขงวดนี้นะครับน้องงวดนี่ล่ะคุณยายว่าวันที่16นี่ล่ะ16สิงหานี่ล่ะว่าสิออกตัวใด คุณยายนะครับก็เลยได้ขับนะครับขับรถไป ปรากฏว่านะครับแต่คุณยายนั่นในความฝันนั่น บ่ฮู้ว่าเป็นหม่องใดจังหวัดใดเพียงแต่ว่าในความฝันนั่นคุณยายว่า พอไปฮอดแล้วนะครับเนาะไปฮอดหม่อง ที่ว่ามันออกกองสลากนะคุณยายว่าคนก็เต็มรถก็เต็มเลยคุณยายว่า เห็นรถนี่เต็มคนก็หลาย พอหลังจากหันนะครับคุณยายก็เลยได้ลงรถไป หลังจากได้ลงรถไปแล้วนะครับ เพิ่นก็เลยได้ย่างสิเข้าไปคล้ายๆเพิ่นว่าคือจังเป็นโถงไงก็คือสิเป็นหม่องเขาออกรางวัลนี่ละคนก็ย่างไปย่างมาส่วนเซียนส่วนเซียนบัดนี้ปรากฏว่านะครับเพิ่นก็ได้ไปพ้อผู้หนึงเพิ่นก็ว่ามาถามเพิ่นนะครับผู้หญิง วัยกลางคนนี่ล่ะคุณยายเพิ่นว่าได้มาถามเพิ่นว่า ไปฟ้าวๆคุณยายว่าซั่นเขากำลังสิออกเลขแล้ว เพิ่นชวนคุณยายนั่นนะเพิ่นชวนคุณยายว่าฟ้าวๆ อันเลขกำลังสิออกแล้วอัน สองตัวล่าง สามตัวนั้นเพิ่นออกได้เบิดแล้วสามตัวหน้าสามตัวหลังนั่นไปยายฟ้าวๆว่าซั่น คุณยายเพิ่นก็พากันย่างไปนะครับขึ้นไป มันก็หลายชั้นคุณยายว่าปานใดนั่นก็ย่างขึ้นไปขึ้นไปคุณยายว่าไปกับเขานั่นแหละกับผู้หญิงผู้นั้นล่ะบ่ฮู้จักกันคุณยายว่า บาดนี้นะครับพอขึ้นไปแล้ว ปรากฏว่านะครับ เลขล่างนั่น กำลังหมุนออกพอดีนะครับท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นว่า หมุนออกแล้วนะครับ เลขตัวแรกนั่น เพิ่นยกมาให้เบิ่งนะครับหมุน แต่คุณยายว่า ปกตินั่นถ้าว่าในของแท้นั่นเพิ่นว่ามันเป็นสีน้ำเงินนะครับเนาะเป็นสีน้ำเงิน แต่ตัวนั้นนะตัวที่ว่าออกนั่นเพิ่นว่าคุณยายว่านะ มันเป็นสีแดง ลูกมันนั่นเป็นสีแดงที่คุณยายไปเห็นนั่นเป็นสีแดง เพิ่นจกมาตัวแรกนะครับเนาะเปิดให้เพิ่นบอกว่า เลขท้าย2ตัว เพิ่นจกมาปุ๊บออกตัวแรกนั่นก็คือเพิ่นเห็นนั่นยกเป็นเลข6ตัวที่2นั่นเป็นเลข7นะครับผมหลังจากหันนะครับเพิ่นบอกว่าเลขที่ออกก็คือเลขท้าย2ตัวนั่นก็คือ67พอหลังจากหันนะครับเพิ่นออกแล้วบาดนี้ปรากฏว่าคนนั่นก็กรีดกราดเนาะครับเนาะแสดงว่า คนถือกหลายนะครับคนโห่นะครับผม บาดนี้นะครับ พอได้ออก2ตัวแล้วนะครับคุณยายเพิ่นก็เลยได้ไปนั่งเพราะว่าคุณยายได้ย่างขึ้นไปแล้วคุณยาย ก็มาโทมที่ว่าเขาออกพอดีนะครับ2ตัวท้ายบาดนี้ออกเรียบร้อยแล้วคุณยายก็เลยหาหม่องนั่ง พอได้หม่องนั่งแล้วนะครับผม ได้หม่องนั่งแล้วนะครับเพิ่นก็เลยนะครับเฮ็ดว่าต่อไปนี่นะครับก็สิได้ออกรางวัลที่1นะครับรางวัลที่1งวดประจำวันที่16สิงหาคมนี่ล่ะ2567นี่ล่ะ บาดนี้นะครับพอได้จับไปแล้วนะครับ ปรากฏว่า พอได้ออกไปแล้วคุณยายเพิ่นบอกว่า3มันออกรางวัลนะเลขรางวัลที่1นั่นก็คือ6ตัวนะครับเพียงแต่ว่า3ตัวนั้นคุณยายว่าคุณยายนั่นจำบ่ได้แต่คุณยายนั่นจำชัดเจนนะครับก็คือว่า3ตัวหลังนะครับผมของรางวัลที่1ก็คือ3ตัวหลังของรางวัลที่1นะ ปรากฏว่าเพิ่นได้ออกไปแล้ว3ตัวนะครับเนาะออกยกออกไปแล้ว3ตัวบัดคนที่ว่ายกนะครับเพิ่นค่อยๆยกนะมันบ่คือจังแบบของ คือจังแบบในชีวิตจริงเพราะเพิ่นสิยกมาเที่ยเดียวนะครับเนาะยกเที่ยเดียวก็คือเห็น ครบสุดคือทั้ง6ตัวเวลาเพิ่นประกาศนะครับคือ6ตัว แต่ตัวนี้นะครับเพิ่นค่อยยกทีละตัวทีละตัวมาฮอดตัวที่3บัดพอตัวที่4นะครับตัวที่4เพิ่นได้หยิบขึ้นมา ว่าสิบอกคนมาเบิ่งนั่นว่าสิเป็นตัวใด ตัวที่4นั่นปรากฏว่านะครับเลขนั่นหลุดมือนั่นกลิ้งไปนะครับเนาะจนได้ว่าพวกพนักงานนั่นเพิ่นก็เลยได้ไปหยิบเอา พอมาสู้นะครับตัวที่ว่านั่นคุณยายที่ว่าเพิ่นจำได้นะครับเนาะก็คือ3ตัวหลังก็คือตัวเลขนั่นที่ว่าเพิ่นเฮ็ดหลุดมือ เป็นเลข9นะครับผมเป็นเลข9 พอเขาอ่านว่าเป็นเลข 9 บัดตัวต่อไปเขาก็ล้วงขึ้นมา ลากขึ้นอีกปรากฏว่าลูกนั่นก็หลุดมืออีกนะครับหลุดมืออีกหรือว่าเขาล็อกบ่คุณยายว่า หลุดตกลงดินนะครับตกลงข้างล่าง เพิ่นก็เลยพนักงานเพิ่นก็ได้จับนะครับผมจับขึ้นมา ให้เห็นนะครับก็สู้ขึ้นว่า เป็นเลข3นะครับผมเป็นเลข3ปรากฏว่านะครับบาดนี้หน่วยสุดท้ายก็คือเลข6ตัวของรางวัลที่1นะครับตัวสุดท้าย เพิ่นได้หยิบขึ้นมาอีกนะครับเนาะไปหยิบขึ้นมา ปรากฏว่านั่นลูกนั่น ฝานั่นเปิดตั้งแต่อยู่ตั้งแต่ในที่ว่าเพิ่นล้วงนะ ฝานั่นออกมานั่น ยกขึ้นมานะครับก็เลย เห็นเป็นเลข4นะครับผมที่ว่าคุณยายนั่นจำได้นะครับแต่ว่า3ตัวหน้านั่น ของรางวัลที่1นั่นคุณยายว่าจำบ่ได้แต่เห็นชัดเจนชัดแจ๋วนั่นก็คือ3ก็คือนะครับ934นะครับผม934นี่นะครับก็คือเป็นเรื่องราวความฝันที่ว่า คุณยายนะครับเพิ่นได้จำได้นะครับบัดนี้พอหลังจากหันเพิ่นก็พากันคุยกันนะครับใน ที่ว่าหม่องที่เขาเข้าไปเบิ่งนะครับผมก็คือว่าโอ้เลขล็อกบ่นะครับเนาะคือเป็นแนวนี้นะครับ3ตัวหลังนี่ตัวแรกนี่ก็หลุดมือตัวที่2นี่ก็หลุดมือตัวที่3นี่ตั้งใดนะครับเนาะ เลขฝานั่นเปิดนะครับถือว่าแตกตั้งแต่ล้วงอยู่คุณยายว่า ก็เลยยกขึ้นมานะครับเนาะหลังจากหันคนก็แก้วเจ้าแก้วเจ้าว่าเลขล็อกแท้ๆนะครับงวดนี้เลขล็อกแท้ๆมาแท้ๆนะครับผมก็คือ3ตัวท้ายของรางวัลที่1นะครับก็คือ934นะครับส่วนเลขล่างนั่นก็คือ67นะครับที่ว่าคุณยายว่าหลังจากหันนะครับคุณยายก็เลยได้คุยกันเข้ากับแก้วเจ้าแก้วเจ้าว่ามันคือสิเป็นเลขล็อกนะครับผม คุณยายก็เลยได้ออกยางออกมานะครับพากันแตกออกมารถ กะหลายคนกะหลายนะครับเนี่ยคุณยายก็เลยว่านะครับเรื่องเล่าความฝันของคุณยายก็จะประมาณนี้นะครับผมเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในงวดวันที่16นะครับผมสิงหาคม 2567นะครับผมก็เลยนะครับผมก็เลยได้สอบถามคุณยายว่า ก่อนที่ว่าคุณยายสิไปนะครับผมไปเบิ่งที่ว่าเขาออกสลากนะครับอยู่กอง ผมก็เลยได้ถามว่าคุณยายนั่น ปกตินั่นคุณยายขับรถเป็นบ่ คุณยายก็เลยบอกว่า ขับรถบ่เป็นนะครับผมปกตินั่นเป็นคนขับรถใหญ่บ่เป็นนะครับเนาะ บาดนี้นะครับก็เลยได้เอาทะเบียนถามทะเบียน ที่ว่า คุณยายได้ขี่ไปนะครับรถทะเบียนเป็นตัวใด คุณยายก็เลยบอกว่านะครับทะเบียนก็คือ992นะครับทะเบียนที่ว่าคุณยายได้ขับรถไปนั่นรถปิกอัพเนาะปกติเนี่ยคุณยายนั่นเป็นคนขับรถบ่เป็นนะครับแต่ในความฝันนั่นบอกว่าขับรถนะครับไปผู้เดียวพร้อมนะครับเพื่อว่าสิไปเบิ่งนะครับเขาออก เลขนะครับอยู่กองสลาก คุณยายก็เลยได้ไปนะครับผม นะครับบัดนี้นะครับก็สิได้มาสรุปนะครับตัวเลขแนวทางนะครับที่ว่าคุณยายฝันนะครับผมว่ามีตัวใดแน่นะครับผมใน มื้อนี้นะครับผมถือว่าเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถือว่าคุณยายก็ถือว่า เป็นเรื่องราวความฝันถือว่าในงวดนี้ก็ถือว่าไปกองสลาก ถือว่ากองสลากล็อกก็ได้นะครับคุณยายว่ามันออกแท้ๆล่ะคุณยายว่าเพราะว่ามันล็อกนะครับเพราะว่าตั้งแต่จับมากทั้งหลุดมือนะครับทั้งลูกแตกนะครับ สำหรับนะครับที่ว่าคุณยายเห็นนะครับก็คือเลข3ตัวท้ายนะครับของรางวัลที่1 6ตัวนะครับผมก็คือนะครับ934นะครับผม934นะครับหรือว่าท่านผู้ชม สิสามารถตัดเลน2ตัวอาจจะเป็น93 94หรือว่า34นะครับผมหลักการระว่างไว้นะครับสำหรับ เลข9กับเลข6นะครับผมอาจจะเป็นตัวเดียวกันนะครับอาจจะเป็น934นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็น เลข6นะครับเนาะ634นะครับผม634อาจจะเป็น63 64ก็ว่าได้นะครับผมหลักการสำหรับนะครับเลขท้าย2ตัวที่ว่าคุณยายขึ้นไปแล้วได้พอเลยได้เห็นเลยเขากำลังออกอยู่ก็คือ67นะครับผม67หรือว่าอาจจะเป็น97ก็ว่าได้นะครับผมหลักการสำหรับนะครับก็เลยได้สอบถามคุณยาย คุณยายอายุส่ำใดนะครับคุณยายก็บอกว่าคุณยายนะอายุ67นะครับผมได้บังเอิญไปตรงกันนะครับผมกับเลข อาจที่ว่าเลขท้าย2ตัวที่ว่าคุณยายได้ ไปพอพอดีนะครับผม ก็ถือว่าได้มาเลขบังเอิญตรงกันนะครับผมกับเลขอายุของคุณยายนะครับผม หลักการนะครับหลักการเลขนะครับทะเบียนรถนะครับเนาะเพื่อท่านผู้ชมนะครับเพิ่น ฝากมาถามอีกนะครับว่าเพราะว่าคุณยายได้ขับรถไปนะครับผมก็คือทะเบียนรถนะ992นะครับผมหรือว่าอาจจะเลข9อาจจะกลับหัวเป็นเลข6ก็ได้นะครับผมอาจจะเป็น662ก็ได้นะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันหรือว่าเป็นแนวทางนะครับผมที่ความฝันของยายกูดนะครับได้เอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังในมื้อนี้นะครับผม สำหรับนะครับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนะครับผมฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ